เด้อพี่น้องเสร็จแล้วจ้ะ ตำหัวผักกาดแก้วพี่น้อง สีเหมือนกับส้มตำเลยจ้ะ แซ่บพร้อมพี่น้องซิมให้เบิ่งค่ะ
มี
กรอบแซ่บหวานจ้ะ
แก้วใส่เยี่ยวบ่
แซ่บ
บ่แม่น
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
มื้อนี้เจ๊แววสิมาตำอันนี้พี่น้อง ผักกาดแก้ว หัวผักกาดแก้วเนาะ อยู่เดนมาร์กเขาเอิ้นว่า Glaskål เนาะ Glaskål Glas ก็คือแก้วเนาะพี่น้อง kål ก็คือหัวนี่ล่ะ <laughs> แปลตรงๆ หัวผักกาดแก้วมื้อนี้สิมาตำได้ยินบ่ค่อยกินจักเทื่อดอกพี่น้องได้ยินเพิ่นว่ามันตำแซ่บมันคือบักหุ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอามาฝานไอ้เปลือกมันออกแล้วก็สิมาฝานแล้วสิตำคือบักหุ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่ามันสิเป็นไดเดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตามันเนาะจ้ะพี่น้องเอาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิปาดออกก่อนนะจ้ะ
Det er farligt, det er en kniv.
Det er farligt, ja.
Pas på, Bevel.
Ja, det skal nok. หลานก็อยากเว้านำพี่น้อง เราก็สิปาด อันนี้ออกพี่น้อง นี่จ้ะ เปลือกนี่เราก็ฝานออกไปเลยเนาะจ้ะ
Bevel, hvorfor spiser I? Hvorfor har jeg ikke med? Øj, hvor står min legetøj hen? Hvor står min legetøj hen?
Det ved jeg ikke.
ไม่รู้ไปเอาเอาสักครึ่งแก้วก่อนเลย
ไม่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 เอา
ไวน์แดงอะนะ
ไม่เอาจ้ะไม่เอานี่แล้วพี่น้องเขาก็สิปอกเปลือกมันออกหมดนะเนาะจ้ะก็สิเอาตั้งแต่แกนขาวๆมันข้างในจ้ะพี่น้องปอกก็สิแล้วเนาะจ้ะคือว่าอยู่เมืองนอกบางเที่ยเฮาก็บ่ได้มีอันต้นบักหุ่งไปปีนเอาคือบ้านเฮาเนาะหรือว่ามันแพงเนาะพี่น้องก็ใส่หัวผักจั่งซี้ล่ะจ้ะตำแทนบักหุ่งได้เนาะนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปอกออกเสร็จแล้วจ้ะทีนี้เฮาก็สิมาสับมาฝานเนาะพี่น้อง คือบักหุ่งเนาะจ้ะ
Pas.
เดี๋ยวปาดเดี๋ยวเสียวมาซิมเบิ่งเด้อพี่น้องว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวมาซิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติมันสิคล้ายๆบักหุ่งอีหลีพี่น้อง กรอบๆหวานๆจ้ะคล้ายๆบักหุ่งบ้านเฮาเนาะตำน่าสิแซ่บพี่น้อง ใส่ได้เลยจ้ะนี่เมนูนี้ใส่แทนบักหุ่งได้เลยเนาะเมหลานน้อยอยากเข้ากล้องนะพี่น้องวิสแม่เดี๋ยวเราจะมากินกันดูจ้ะหลานน้อยอยากเข้ากล้องด้วย อยากกินกินคารุเซสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ อร่อยไหมครับคารุเซอร่อยไหมครับ นี่แก อร่อย
I got
กะลูกลิ้น
Nej.
ร้านบอกไม่แค่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เดี๋ยวโอเคกันไม่ชอบ
ไม่ชอบ
นี่แกไม่ชอบ นี่แกไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยครับผม
ใช่เลยเต็มที่
เสไม่อร่อยครับผม
ไม่อร่อยครับผม
<laughs> ส่งจุบด้วยลูกส่งจุบจุบจุบ ส่งจุบด้วยเร็วเร็วส่งจุบหน่อยเร็วส่งจุบ จ๋าแก นี่เขามาฝานพี่น้อง
Nu.
เนี่ย อย่าเร็วนู้นแก ฝานกันพี่น้อง
Så.
พี่น้อง
Okay.
เส้นสวยด้วยนะ
ดูเหลือ
เส้นงามเด้อพี่น้อง พี่น้องเลย เส้นคือจังบักฮุงเลยจ้ะ เมืองพุดอะ เส้นคือบักฮุงพี่น้องงามงาม เมืองเนี่ยจ้ะ เด้อพี่น้องไก่บ้าน ไก่เมืองไทยเนาะบ่มีบักฮุงกินบ่มีต้นบักฮุงคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่ขับรถไปคราวเดียวก็ได้กินแล้วตำบักฮุง อยู่นี่แพงพี่น้อง หน่วยหนึงก็ ประมาณ เกือบ100โครนพี่น้องเกือบ500บาทบ้านเฮาเนาะหน่วยบักฮุงหน่วยหนึง คันช่วงใดก็ซื้อกินก็มีอยู่พี่น้องช่วงใดที่ว่า เฮาเอาแบบง่ายๆมากก็มีเนาะเฮาแบบว่าแก้ขัดได้นะพี่น้องแบบว่าเฮาบ่ได้ไปซื้อเนาะ แก้ขัดได้อยู่จ้ะ นี่พี่น้อง หัวน้อยๆนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
อย่าให้
นี่ หัวน้อยๆยังสีซ้ำหัวซ้ำนี่นะพี่น้องนี่เฮาฝานออกมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้ะก็คือแบบเยอะมากซ้ำบักฮุงหน่วยหนึงอะจ้ะพี่น้องแล้วเปอร์เซ็นต์มันสิคือบักฮุงเลยจ้ะ
อาทิตย์หน้า
เมืองพี่น้อง บักหลายได้จ้ะได้บักหลายเนาะ หัวน้อยๆนี่จ้ะหัวน้อยๆเนาะ ได้เยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตำจ้ะพี่น้อง
เป็นการ
เลยพี่น้อง สีแบบสีขาวคือจังตำบักฮุงเนาะจ้ะ
Also.
เด้อพี่น้องเด้อ สีเหมือนส้มตำเลยจ้า เด้อพี่น้องเสร็จแล้วจ้ะ ตำหัวผักกาดแก้วพี่น้อง สีเหมือนกับส้มตำเลยจ้ะ แซ่บพร้อมพี่น้องซิมไปเบิ่งพร้อม
มี
กรอบแซ่บหวานจ้ะ
แก้วใส่เยี่ยวบ่
แซ่บ
บ่แม่นนั่นน่ะ
พี่น้อง
Yes.
ตำหัวผักกาดแก้วจ้ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องแซ่บกรอบๆหวานๆจ้ะ ราคาก็บ่แพงเนาะถูกกว่าตำบักหุ่งทั่วไปจ้ะพี่น้อง จ้ะจังไดก็อันฝากคลิปนี้ไว้ได้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามได้เด้อจ้า ช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กสวัสดีจ้า